สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของการบวกทศนิยมค่ะ หลักการบวกนะคะ ก็จะเหมือนหลักการบวกของจำนวนเต็มเลยค่ะ ก็คือ เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน จำนวนที่เหมือนกันจำนวนบวกเหมือนกันจำนวนลบเหมือนกันนะคะ บวกกันตอบเครื่องหมายเดิมนะคะ ต่างกันนะคะ ต่างกันก็ให้เอามาลบกันนะคะ และตอบตามตัวมากนะคะ คือใครมากกว่าคนนั้นชนะเนาะเพราะถ้าชนะให้ตอบตามตัวมากนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จำได้ไหมคะ การบวกทศนิยมด้วยทศนิยมมีหลักสำคัญอย่างไร หลักสำคัญของมันก็คือ เราต้องตั้งจุดให้ตรงกันค่ะ จากนั้นนำเลขที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันนะคะ ถ้าตำแหน่งทศนิยมไม่เท่ากันทำยังไง ให้เติม0ให้ตำแหน่งเท่ากันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ กรณีการบวกทศนิยมนะคะ ถ้าเป็นจำนวนที่เป็นบวกเหมือนกัน ทศนิยมที่เป็นบวกเหมือนกัน เราก็จะเอามาบวกกันได้เลยค่ะ และตอบบวกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ เราก็ตั้งจุดให้ตรงกัน เราจะเห็นว่า 28.83 มีแค่ 2 ตำแหน่งนะคะ ส่วน 120.694 มี 3 ตำแหน่งนะคะ เราทำการเติม 0 ก่อนนะคะ ให้มันมีจำนวนทศนิยมที่เท่ากันนะคะ จากนั้นก็บวกกันได้เลยค่ะ เริ่มจากหลักส่วนพันก่อนเลยนะคะ 0 บวก 4 ได้ 4 ค่ะ 9 บวก 3 9 บวก 3 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ บวกต่อนะคะ 8 บวก 6 เป็น 14 ทดอีก 1 เป็น 15 ค่ะ ใส่ 5 ทด 1 ค่ะ เจอจุดใส่จุดนะคะ นักเรียนจำไว้นะ เจอจุดใส่จุดค่ะ บวกต่อนะคะ 8 บวก 0 ได้ 8 ทด 1 เป็น 9 ค่ะ 2 บวก 2 เป็น 4 ค่ะ 1 ทดลงมาเลยนะคะ ได้เป็นคำตอบคือ 28.83 บวก 120.694 นะคะ มีค่าเท่ากับ 149.542 นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอแก้ตรงนี้นิดนึง โจทย์ผิดนะคะ อันนี้ต้องเป็นอะไรคะ อันนี้ต้องเป็น 120.694 ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูบวกเหมือนในกรณีที่เป็นลบทั้งคู่บ้างนะคะ ลบ 12.201 บวกกับลบ 140.95 นะคะ วิธีการทำยังไงลูก เหมือนเดิมค่ะ ตั้งจุดให้ตรงกัน เอาจุดมาตั้งนะคะเวลาเขียนตั้งจุดให้ตรงกันก่อนเลยแล้วตัวเลขที่เหลือเราค่อยใส่ จากนั้นนะคะนักเรียนดู ทศนิยมไม่เท่ากันเติม0จากนั้นบวกเลยค่ะ1บวก0ได้1ค่ะ0บวก5ได้5ค่ะ9บวก2เป็น11ใส่1ทด1ค่ะเจอจุด ใส่จุดค่ะ2บวก0ได้2ทดอีก1เป็น3ค่ะ4บวก1เป็น5ค่ะ1ไม่มีตัวบวกชักลงมาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือนักเรียนอย่าตอบบวกนะคะข้อนี้เนื่องจากข้อนี้มันเป็นลบนะคะคำตอบก็ต้องติดลบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบคือ ลบ 153.151 นะคะ ต่อไปบ้างนะคะต่อไปเป็นบวกต่างบ้างนะคะบวกต่างก็คือตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะคะวิธีการก็คือ เอามาลบกันนะคะแล้วตอบตามตัวที่มากกว่า เราต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าตัวไหนมากกว่านะคะ ตัวอย่างที่3 29.754 นะคะบวกกับลบ 12.61 บวกต่างนะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียน29มันมากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะได้29เป็นตัวตั้ง นะคะ แล้วลบด้วย 12.61 อย่าลืมนะคะตั้งจุดให้ตรงกันค่ะ มีทศนิยมไม่ครบค่ะเติม0ค่ะ จากนั้นก็ลบกันเหมือนเลขปกติเลยนะคะนักเรียน4ลบ0ได้4 5ลบ1ได้4 7ลบ6เหลือ1นะคะ เจอจุดใส่จุดค่ะ9ลบ2เหลือ7ค่ะ2ลบ1เหลือ1ค่ะ แต่เวลาตอบตามตัวมากค่ะเราก็มาพิจารณาว่า โจทย์ของเราตัวไหนมากกว่า เห็นอยู่แล้วนะคะตัวตั้งมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นบวกคำตอบก็ต้องเป็นบวกค่ะคำตอบก็คือ 29.754 บวกกับลบ 12.61 มีค่าเท่ากับ 14.144 นะคะบวกมากตอบบวกค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่4นะคะลบ 102.201 นะคะบวกกับ 7.8956 ค่ะ เราก็หาตัวมากตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวไหนมากคะ102มากนะคะแล้วก็102ตั้งนะคะลบด้วย 7.8956 ค่ะ เนื่องจากเป็นบวกต่างนะคะตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกเป็นบวกต่างเราต้องเอามาลบกันนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่า 102.201 อ่ะเป็นทศนิยมแค่3ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราก็เติม0ค่ะให้ได้4ตำแหน่งเหมือนตัวลบนะคะ เรามาลบกันนะคะ0ลบ6ได้ไหม ไม่ได้ค่ะยืม1มานะคะ ยืมมา1โทษค่ะ ยืม1มานะคะ1กลายเป็น 0นะคะ0กลายเป็น10อ่ะ10ลบ6เหลือ4ค่ะ0ลบ5ได้ไหมคะ0ลบ5ก็ไม่ได้ค่ะ ยืมตัวหน้าค่ะ0ยืม0ไม่ได้ยืมตัวหน้าอีกค่ะเพราะฉะนั้นยืม2นะคะ2เหลือ1ค่ะ0ตัวนี้กลายเป็น10แต่ถูก0ตัวนี้ยืมกลายเป็น9นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้0ตัวนี้กลายเป็น10 10ลบ5ค่ะ เหลือ5ค่ะ ต่อไปนะคะ9ลบ9ค่ะ0ค่ะ1ลบ8ได้ไหมคะ ไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นยืมตัวหน้าอีกค่ะ1ยืม2ค่ะ2เหลือ1ค่ะ1กลายเป็น11ค่ะ จากนั้นนะคะเอา11ลบ8ค่ะ11ลบ8ได้3ค่ะเจอจุดอย่าลืมนะคะเจอจุดใส่จุดเลยค่ะนักเรียนเจอจุดใส่จุดค่ะ1ลบ7ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะยืมค่ะยืมอีกแล้วนะคะ ยืม0ตัวหน้าไม่มีให้ยืมนะคะยืม1มานะคะ1กลายเป็น0 0ตัวนี้กลายเป็น10ถูก1ยืมกลายเป็น11นะคะเพราะฉะนั้น10ตัวนี้เหลือ9 11ลบ7เหลือ4ค่ะ9ไม่มีตัวลบชักลงมาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบของมันก็คือ 94.3054 ค่ะ แต่ก่อนตอบนะคะนักเรียนต้องตอบบวกหรือลบให้ดูอะไรคะให้ดูตัวมากค่ะ ใครมาก บวกหรือลบมาก ข้อนี้ลบมากนะคะลบ102มีค่ามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นลบมากเราจะต้องตอบลบนะคะคำตอบของเราก็จะได้เป็นลบ 94.3054 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะทำ เรื่องการบวกทศนิยมลงในสมุดได้เลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ